สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อะเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารสะสังฆโหอนาคุราจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจายาตากานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัจฉปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจานิวาโตจะสันตุทิจักตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเรนะธัมมัสสะกัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมหมจริยัญจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานัสสจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโรกธรรมเมหิจิตตังยาสานกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาดิสานิกัตตวานาสัพพธรรมาปราชิตาสัพพทโสทิงคัจฉันเต ตันเตสังมังคลมุตตมันเต สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปานีตังนโนสมังอัติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัจคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาโหสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคราอัตตสัตตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหภรานิอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตามนัสสะทันเหนานิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหารธามุทานิพุติงปุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนาพีชาวิรุณหิชันธานิพันติทีรายทายัมปะทีโพอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปัชชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเนโวนะคันทัพโพนามาโรสหพมุนาชิตังอปัชชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมาปรายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานายะเหนะมาอาการปริวิตเกนะมา ทิฏฐินิชานาคันติยามาภพารูปตายมาสมโนโนครุยะธาตุเมเหอัตตนาวาชเนยธา อิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูคราหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตายาสุขายาสังวัตติอัตตุเมเหปัจจหยาถายะถาตุเมเหอัตตนาวาชเนยธาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายาสุขายาสังวัตติอัตตุเมเหอุปสัมปัจจวิหารยาธาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปาณิยติชีวิตมะปะมายุงชรุปานิตัสสารสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญาณิกยิราถสุขาวาหานิอุปนิยติชีวิตมะปะมายังชรุปานิตัสสารสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโคโยธากายเยนะสังยโมวาจายาอุทาเจนะสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมาโนปกาโรติ ปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวาหติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขสัมมโคสุทิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขสัมมโคสุทิยาสัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขสัมมโคสุทิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกัฏฐานาเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายเมธาวีตังคันหยาปัณณกังปาหุงเวสรนังยันติปภาตานิวนานิจาอารามโรคเจตยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติโยจัพพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกามังอริยัญจะทังคิกังทุกขุปัสสมาคามินังเอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติสาธุ